ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอังคารที่ 25 ของเดือนมีนาคม ซึ่งตรงกับแรม 12 ค่ำเดือน 4 ปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการที่เราจะออกไปจากเคหสถานเราก็ควรดูฤกษ์ ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีก็จะเป็นอัปปะมงคลกับตัวของเราในวันนั้นเราจะหยิบจับทำอะไรก็จะไม่มีผลดีและจะไม่มีผลสำเร็จกับตัวของเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถานเราก็ควรจะดูตำรา ของโบราณได้บ่งบอกไว้ว่าเป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้สำหรับในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะมีข่าวดีมาจากการงานท่านไปสมัครงานอะไรหรือท่านไปติดต่ออะไรไว้ท่านจะได้ดังใจที่ท่านนึกและดังใจที่ท่านต้องการ ท่านสมัครงานอะไรก็จะได้งานทำที่ดีในช่วงของวันนี้การเงินการทองจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้ท่านจะได้หยิบจับเงินบางครั้งบางคราวในวันนี้ท่านอาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็เป็นไปได้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้แต่ท่านก็อย่าจับจ่ายให้มากเพราะว่าท่านมีรายรับท่านอาจจะมีรายจ่ายในช่วงของวันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่คนที่ยังเป็นโสด ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวจะมีเสน่ห์อย่างมากจะมีคนเข้ามาหมายปองจับจองกันมากมายในวันนี้ให้ท่านสังเกตดูให้ดี นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาว สีขาวจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีอำนาจมีวาสนาในตัวของท่านในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้เหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรหรือท่านจะเปิดกิจการค้าขายหรือจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการเงินการทองวันนี้ระวังการ ถูกหลอกอาจจะมีคนมาหลอกลวงพูดจาท่านได้หลงเชื่ออันนี้จะทำให้ท่านเสียเงินเสียทองได้ให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีสำหรับ ความรัก ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ความรักความใคร่ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงจะเป็นคนดีจะเป็นคนที่เรียกว่าจริงใจรักจริงพูดจริงทำจริงในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอน ตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้ และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานระวังในวันนี้จะมีการชิงดีชิงเด่นถ้าหากว่าท่านทำงานตามโรงงานหรือว่าตามอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะมีคนอิจฉาริษยาท่านไม่อยากให้ท่านได้ดิบได้ดีเพราะว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านทำอะไรก็มีจุดเด่นอยู่เสมอจึงทำให้มีคนคอยอิจฉาท่านระวังไว้ในวันนี้ในเรื่องของการเงินในท่านระวังวันนี้จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน แต่ให้ท่านระวังการใช้จ่ายจะเป็นเงาตามตัวท่านจะมีการจับจ่ายใช้สอยอีกมากมายในวันนี้ท่านประหยัดเอาไว้บ้างจะเป็นการดีคนรักคนใคร่วันนี้จะแลดูเงียบๆไม่พูดไม่จาแต่เขาก็ให้ความรักและให้ความเมตตาเราอยู่จะทำอะไรปรึกษาได้ในเรื่องของการทำงานในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านในวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ท่านจะปวดหัวเกี่ยวกับในเรื่องของการงานจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่บ่อยครั้งงานที่ท่านทำนั้นจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะทำให้ท่านนั้นเครียดและจะทำให้ท่านมีความกลุ้มใจในเรื่องของการงานวันนี้ท่านตั้งอกตั้งใจทำ ถ้าก็ท่านใจร้อนงานของท่านจะไม่ดีกับตัวของท่านในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจดีในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูสีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการงานวันนี้รู้สึกว่าจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆและจะเหมาะกับการลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายท่านใดที่จะเปิดกิจการค้าขายในวันนี้ท่านจะขายดิบขายดีและในเรื่องของการเงินการทองก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆรับรองว่าจะมีเงิน จับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดหน่อยพูดอะไรนิดอะไรหน่อยจะใจน้อยเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจา นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านทำอะไรจะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงานงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบาท่านจะทำได้ทั้งนั้นและจะมีความมั่นใจ มีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยในช่วงของทำงานวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้เหมาะกับการลงทุนท่านลงทุนอะไรท่านจะได้ดั่งใจที่ท่านต้องการและจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆคนรักคนใคร่ระวังในช่วงของตอนเย็นอาจจะมีปากมีเถียงเกี่ยวกับในเรื่องของการเข้าใจผิดกันได้ในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ประจำวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานที่ดีๆเข้ามาหาท่านจะมีทั้งงานหนักและก็งานเบาแต่ท่านก็ทำได้ท่านจะมีคนคอยให้กำลังใจท่านอีกในเรื่องของการงานนั้นถือว่าจะมีความสำเร็จอย่างสูงในเรื่องของการเงินในวันนี้ท่านต้องระวังถ้าหากว่ามีการเซ็นสัญญาอะไรให้ท่านระวังไว้ต้องตรวจสอบดูให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจเซ็นลงไปในวันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้จะพูดจะจาอะไรต้องระวังต้อง คอยสังเกตดูให้ดีอาจจะมีคนคอยจ้องจับผิดเราอยู่ในเรื่องของคนรักคนใคร่ให้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันจนครบ7วันในครั้งนี้ท่านฟังกันแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี